อุ้ยหวานเจี๊ยบเลย
กราบสบายดีพี่น้องเมื่อนี้นะ
หวานเจี๊ยบ
ฝนตกลิ้นบ่ได้ไปไสพี่น้องอยู่นะ พักกันไปอามิมมากินพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องเบาแขกเนาะ ไปเอามิมกันเจ้าค่ะพี่น้อง เอ้า ลูกชายเขาคือนอนเมบเขาหลออยู่
ขี้อม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องเบาแขกเด้อ
เจ้าไม่กินขี้เข้าไป
พาพี่น้องเขาป่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ เขาป่าฝนตกมื้อนี้นะ เข้าไปยังไปเบิ่ง บ่าวด่วนกับน้องแคน เพิ่นไปป่ายังบ่มาจักเพิ่นไปอีหยัง เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอามิม มีหรือบ่ เห็นบ่มิมเมิ่มนะ เออ น้ำเกาะ นิสัยหังมิมนะ สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อืม สิมาเฮ็ดหยังนี่นะ
มารักเพื่อน
สิมาลักเพือง แคน
สบายดีพี่น้อง
เป็นคนขี้ลักเหล่าบาทนี่ ลักเพืองไอ้ทอง เอาซ้ำนั่นก็พอ
นี่
เอาไปจูโต้ก่อน
ต่อก็สิจูดกลางเว้นนี่บ่
มันอยู่ในขางห้างหิมเลย
อืม มัดใจได้ดวง สองสหายเกิดสิเอามิมมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ว่า มิมฮักใหญ่ซำใดเนาะ
ว่าว่าต่อสิจอดหรือว่าสิได้มิม
เว้าไปปากนะ
ปากมา ปากมา
เอาม้าออกจากปากก่อนดีไหม
ใช่ นี่ ใส่อีกเนี่ย เนี่ยมันควัน
ในไซห้างมิมนะมาบอกแน่
นี่นี่ใส่นี่นะ
ไม่ใช่ห้างมิมนะแคน
ย่างเข้าไปในคุกกี้นะ
ย่างผมรู้
ย่างเข้าไป
อย่าไปเงื่อนต่อได้
นี่ใส่กุ้งวิกนั่น
ใกล้ๆกกวีก
กุ้งวิกหน่อยเด้
อืม ห้างใหญ่กระดอกกระเดี่ย รอลาเฮ็ดอำอ้ายอยู่พี่น้อง ห้างมิม ลูกมาขอน้ำขอในเนี่ยเด้อแม่มิม ขอน้ำเมื่อจำกินกับเขาพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยากทำร้ายเธอหรอก แต่เธอทำร้ายฉันก่อนฉันก็เลย เขาจะจัดการ
เข้าว่าเข้าโตกว่านี้นะเสีย
อืม เอานี้ก่อนเนาะ ว่า
เยี่ยม
เอาพร้อมกันนะ
เยี่ยม
จักสิเข้าไปยังน้ำนะให้อ้ายเข้าไปผู้เดียวกันแล้ว บ่ย่านบ่
ย่าน
ยิ้มมันบ่ย่าน
ย่านไปยืนนี่ใกล้ๆยิ้มกันดิ เอาไม่เลี้ยงนะ เอาไม่เลี้ยงนะได้เชี่ยร้อยนะ
โอ้ยเรียนไปต่อหรอ
ต่อน้อยก็มีพี่น้องเลย
น้องเอ้ยบ่เกียดสิเป็นคนจูดนะ
บ่แม่น เจ้านั่นล่ะ
จัดการ อย่าไปย่านดวงเลย ใหญ่ใหญ่มันใหม่ไหม
เอาแล้วเริ่มเกิดแล้วไฟ ควันแล้ว
เหี้ยเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ดหยังบ่ดวง
ปิ้งเลยปิ้งเลย
พอดีว่าเมโตมันออกมาเมื่อกี้ มันไปแล้ว
เดี๋ยวผ้าวะ ผ้าดิวะ ดวง ผ้าดิ บ่
นี่ต่อ
ดวง ยังลูก
อีหยังเดี๋ยวนี้ คือพาวิ่งแหละ บ่าวดวงเฮ็ดดีๆเด้อ
น้ำมันออกสิเบิ้ลแล้วไป ไปนี่แล้วควันน่ะ
มึงเอาควันไปใส่ก็ได้
ควันไปใส่เยี่ยมไปมันไหว
ควันใส่มันก็พายไปละมิมนะ
บ่ข่อยสิเอาต่อนี่ออกก่อน
ต่อกะ สิอิหยังดวงเอาควันให้มิมออกก่อนนะแม่มิมออกนะ เดี๋ยวออกลายแล้วพี่น้องเอ้ย
ควันมันเบิด มันเหมือนกับไผอยู่ตรงนี้
ยินทีตัววึ้งดิเบิ้ล
ว่า มันเป็นเครื่องอยู่บนนี้นะ
เอาซุกเลยนะอันนั้นนะ
เอาควันมันไปใส่มันกระพายแล้วแม่มินะมันยานควัน เอาเด้เข้าไปใกล้ๆแน่ เออ
มันก็บ่รู้
มัดไว้แน่นโทษเถอะ
ว่าทางส่วนมัน
เพื่องกับซุ่มบ่
บนจุ่ม
ว่า ว่าเลือดทนอะไรแล้วนี่ เจ้าจะบ่ลูกที่ดีบ่ แม่นเที่ยงอยู่บ่นี่
เพลืองเจ้าค่ะเพลือง ฟางแต่ว่า มันซุ่ม
เอาช่วยไปจักหน่อย
มันไปถึกน้ำในใบตองหันเด้ มันก็ซุ่มมันก็ดับ
เออบัดทีเนี่ย
หมุนต่อยังอยู่อยู่เด้อหัวหน้า
เอาอูดเถอะ
มันไปย่านมันนะ
ต่อมากระดิ่งน้อยๆนะ มีสองสามแม่ท่าน
ไปพุ่นแล้ว มันมาอีกแล้ว
ยังมา
เมโต
อย่าเข้าไปใกล้ละฮัม
มันคือบ่ควรว่ะ
นี่เนี่ยกระแตมานี่
เออ เริ่มควันแล้วเด้นะ บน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  บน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 
แต่ว่าไปเอาเครื่องมาใหม่เนาะ
เครื่องบ่พอบ่เดี๋ยวนี้นะ มันบ่ลูก
ใส่หลายๆลูก
ไปย่านเมโต้ข้างลุ่มมันนะ
เป้าเอาดวดวง นั่นเด้ไพ่มันแน่นใน มันมัดไว้นะสำนันมันก็ได้เอาเข้าไปบัดนี้เอาเข้าไปแล้วอย่าให้มันถึกน้ำพ่น ถึกใบตองมันมันก็อยากดับ เออ ล้อมปองปิดกันแล้ว
โต้ก็
เนี่ยแล้วก็สิเวียนอยู่กับตอมันกระดิ่งเพิ่นน่ะ
ไปย่าน
ฮักใหม่ใส่
แม่เดียวนี่ก็บ่ได้เนาะ
ทำไมใส่ไม่ได้แม่จริง
เมื่อนี้เลขเผิงหรือบ่เนาะสิบหกห้าหกเก้าหกเลข หวยฮานอยหวยราวหรือเปล่าวันศุกร์ อืม ให้รวบขึ้นมันก็นี้แหละ
บนออก
สิเบิดน่ะ
ไพ่สิเริ่มเบิดอีกแล้ว
บ่มิมน่ะมันอยู่เท่านั้นมีแต่สิตัดเอาทั่ว มันบ่ออกแล้ว
นั่นนั่นบ่ บ่ออกบ่นั่นน่ะ
เราแว่งต่อแหละม้วน
มาเดี๋ยวจับให้ดอก
เออ เราสิจำให้ดอกพะแลนโป๊กออกมา
ไปนี่ค่ะ รออะไร
ได้สดสด
ย่านแต่แม่ต่อ
ย่านเบิ่นั่นเลย
เล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยครับใช่จอย
โอ้โห บ่ดวงตกใจว่าเรื่องห้างมิมพี่ก็ได้
บ่ ย่านต่ออะไร
เอากินมึงดูแคน เอาลิ้นเลียไปยืนอยู่ข้างนะ
อืม
ไปยืนอยู่ทั้งพังนั่นแล้วกัดกินมึงดู
นะครับ
อืมสีเทา
มีน้ำเห็นสิมีน้ำกว่า เป็นนางเบิ่นละบ่
เมื่อ ทีม
หืม
อืมใครพอดี
เนาะ
เบิ่งพี่น้อง
ให้มันพี่น้องเลย มันเป็นนางแล้ว
ชิมนะ
น้ำมันบ่มีน้ำเยิ้มๆหวานๆนั่นเด้ มันเริ่มสีกลายเป็นแม่แล้ว
น้ำพี่น้อง
น้ำมันอยู่เถิงเออเอาเมื่อใส่ถ้วยกินกับข้าว เลียอะไรทั้งนี้นะเลียไหม ผู้ญาติกันละบัดนี้
อืมเรือ
กินข้าวไหมเลยพี่น้อง
โอ้บักอันนี้มึง
หวาน
หวานขนาดบอก
ออกไหม
กินข้าวไหมเลยพี่น้องเลย
หวาน
กินกับลูกมันพี่น้อง
ได้เลือก
จำ เอ้ยเฮีย
จับอู้
โอ้ยไปเมื่อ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 
จำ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 
ไปเมื่อเอาเมื่อเอาข้าวต้วย พี่น้องเลย หวานสุดยอดจ้ะ เอาจนได้ แม่น้องแค้นกับน้องแค้นเพิ่นมาเพิ่นว่าอยากเอาแล้วมันตอดหนาเพิ่น บ่าวดวงกับบ่าวแค้น บ่าวดวงคนโก้สุริโยบ้านตาสิโก้บันลาบักแตงสร้างน่วยป่ายมาเอามา มาเอาอันนิ่มได้เซย ที่แม่น้องแค้นเพิ่นโหลด หนัด มันเสริมหนาเพิ่นซะหมอแตนหมอหมอมิ่มกันได้ รับประทานแล้วนะกับข้าวเหนียว
กินดู
โอแม่นเพิงอันมิ่มเดือนหาดอกอันนี้
กินบ่คิว
มิ่มเดือนซิบ
กินบ่ เดี๋ยวไปให้กินนะเถอะ
น้องก็อยากกินมันน่ะนะ
เดี๋ยว เด้อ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 
สวัสดีครับน้องคิว
อืม
ลังมิมสดๆพี่น้องเอ้ย
เป็นวัดอยู่จะให้กิน อืมให้เพิ่นกินในจังหน่อยเนาะ
อืมอืม
นะ
นำมันพี่น้องอืมแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ สมใจอยากบ่วันนี้
ชมอยู่ เฮ้ย แล้ว
เมียมันก็ดำมาเลยพี่น้อง
นิสัย
อืม
บ่ได้มี
นี่
ก็บิดจากใต้ แน่บ่มีไรอีกสอดมึง คิวจับเบิ่งบ่
จับขึ้นด้วยดวงอันหั่งมิมนะ เออเปียงมักใหญ่หนึ่งเนาะ ของแซ่บ
อืมอืม หมออยากเขาห่วมนะ
อ๋อมันแซ่บเลย
เยี่ยมกินอีกบ่ กินอีกนะ
ลองชิมมึง อันนี้มันละเกียด
อ่ะ
เกิดเอง
สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง
ไปเบิ่งในหน้าผากมันเป็นอะไรโนอยู่
เช้าแล้วเฮ้ยโอ้ยโนอยู่ได้
<laughs> นำเพิ่นจักแม่แล้ว
ตามเม
เพิ่นว่าสิพาลูกชายไปเอามิม
นี่มันเอาเพื่อนเจ้า
อ่าสิกินเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ กินเปี้ยงอันนี้มันนี่มันมันมันมีนางมันนี่
ไปหาเฮ็ดตากคนหนาวๆกับแบบมิ่งตอดละห้อน
เยอะๆอ่ะ แซ่บมัน
น้ำมันนี่โคตรหวาน
หวานบอก
อืม เอาไปเขาไปแล้วเนาะอู้แมงวันนี่ก็มากวน
จำให้น้องลายนะเด้อ
เออห้ามบอกให้มาทำ
จำซิ้วเอาเด้
เป็นวัดอยู่อย่ากินเด้อน้องอะ
อืม
อืม
ยันตันดัง
อืมมากิน
เดี๋ยวเพิ่นสิกินบะหมี่เบิด
นั่งพัฒนาน้ำอู้ ชุ่มแล้วชุ่มแล้วบ่กินหลายเดือนนะเนาะ
อืม
คนแน่สิจะกินข้าวบ่คือจะจะมีนะเฮ้ย
กินข้าวก็ห้องบ่เสีย
ไป
กินข้าวกับปิ้งปลาดุกก็ว่าบ่อยากเห็นมิมไว้แล้วเลยแปว
บ่ดวง
ฮะ
จูดเลยไปพึกๆบ่
แม่มันเฮาบ่ได้ออกเบิดกะคงบ่ได้ย้านเห็นเนาะดวง เอาออกมาเซย
แม่ตัวมันบินออกแล้วแม่ตัวมันสีจอด
บ่อยากให้จะโม้ว่าซั่น
ต่อเด้
ต่อนะ ต่อกับย่านอยู่เลย
กวนอยู่ กวนอยู่
เพียงเล่นลูกข่อย
บ่เห็นอยู่ต่อนะ
เห็นนะฮะ
เห็น ทางไงเติบ
แต่ไม่ได้เอา
พี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจให้เด้อ หยัง คือแกงหัว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ่องบ่าวแขกแน่
ว่าไปท้อง
สบายดีพี่น้อง
ยังอยู่
สบายดีเจ้าค่ะ
พากันกินอยู่นี่เด้
เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เออเออ
อาหารของอร่อยนะหวานหวาน
ดวงวีทงอย่างนะดวง
ยันเป็นวัดอยู่
วีทงอย่างมาให้ปะท้องนะ